ครับ สวัสดีครับเมื่อนี้มาพบกับช่องดินแดนอีสานบ้านเฮาครับพบกับแอดครับ เมื่อนี้ อ่าสิมาล่อง Remington ครับ แปดเจ็ดศูนย์ลำกล้อง ยี่สิบหก นิ้ว ตัวนี้เป็นรุ่น Remington แปดเจ็ดศูนย์ super mag ครับ โช้คที่ใส่ครับเป็น เอกตาโช้คครับลำกล้อง ยี่สิบหก นิ้ว เสียงมันยิ่ง โดยใส่กระสุนของ เอส บี สองร้อย เมตรครับ มีเป้ากับมีระยะ สิบ เมตร ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เมตรครับ เดี๋ยว มาชมกลุ่มกระสุนแต่ละ แต่ละเมตรกันครับ แต่ระยะการโหลดเลยครับ เซฟครับ โอ เค ระยะ เริ่มยิงครับ สิบ เมตรครับ เมตรไปแล้วครับ ต่อไป ยี่สิบ เมตร เมตร แล้ว สามสิบ เมตรครับ นี่ครับมาสี่สิบ เมตร สี่สิบ เมตรครับ ห้าสิบ เมตร โอเคครับเปิดเคลียร์ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งต่อกันเลยครับ กลุ่ม ระยะ สิบ เมตรกับ ประมาณ นี่ครับ สองร้อย เมตรนะครับ สิบ เมตร กลุ่มประมาณนี้ครับ เขา หมอนกับเขาตรงกลางเลย กินสูงห้อยหนึง ต่อมาครับ กลุ่มยี่สิบ เมตร กลุ่มยี่สิบเมตรก็ สำหรับ สายปลาก็ถือว่าได้กินครับนี่ครับ เข้าจุดแดงพอดีเลย กลุ่ม ประมาณฟุตหนึ่งยี่สิบเมตรครับ โอเคเดี๋ยวไปเบิ้ง สามสิบเมตรกันครับ โอ้ สามสิบเมตรกะ แก้วเลยครับสามสิบเมตรกลุ่ม ลูกสองร้อยนะครับ เอส บี ครับสามสิบเมตร กลุ่มกระสุน สายล่า สายปลาครับส่วนส่วนที่ครับสายปลานี่คือ ได้กินได้กินแน่นอนครับได้กับเขาแน่นอน ต่อไปครับสี่สิบเมตร โอ้สี่สิบเมตรแก คือว่าอาจจะมีลูกหากินอยู่ครับ ลูก เอส บี สองร้อยเมตรครับระยะสี่สิบ กะกลุ่มกระสุนกะ ถือว่าใส่ได้ครับ สำหรับลำกล่องยี่สิบหกนิ้วเอกตาโชค กลุ่มกะ มีลูกหากินครับสายปลานี่ บ่ผ่านแน่นอนครับ ต่อไปครับ ห้าสิบเมตรโอ้ ห้าสิบเมตร โอ้ ห้าสิบเมตรก็ถือว่าใส่ได้อยู่ด้วยครับ สำหรับลูกสองร้อย เอส บี ลูกสองร้อยเมตรห้าสิบเมตรครับถือว่า คุ้มอยู่ คือ สายปลานี่ ได้กับเขาแน่นอนครับหนีบ่ได้หรอกครับนี่ สิมีลูกหากินของมันอยู่ครับ ครับผม เมื่อนี้ก็มาทดสอบ Remington super mag ครับลำกล่องยี่สิบหกนิ้ว มีหาระยะมีสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเมตร ก็ถือว่า ใส่ได้ครับสายปลาเนี่ยครับ สำหรับลำกล่อง ยี่สิบหกนิ้ว ใส่ โชคเป็นเอกตาโชคนะครับถือว่าบีบ กระสุนแหละครับ สำหรับ ช่องนุ่มดินแดนดินแดนอีสานบ้านเฮาก็ ขอบคุณสำหรับ รับชมคลิปครับฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับครับผมสวัสดีครับ ครับหลังจากที่ ยิงมาแล้วครับเดี๋ยวมาวาง เบิ่งกลุ่ม ตัวนี้ กลุ่มสิบเมตรครับ ประมาณนี้ ต่อไปมาเบิ่งกลุ่ม ยี่สิบเมตร ประมาณนี้ครับกลุ่มยี่สิบเมตร ต่อไป สามสิบเมตรครับ ต่อไปมาเบิ่งห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบเมตรครับกับห้าสิบเมตร กลุ่มประมาณนี้ครับ เอส บี สองร้อย สองร้อยเมตร แล้วก็ระยะสี่สิบ ห้าสิบครับ เบิ่งครับ โดยรวม